อันนี้คือทักษะการว่ายน้ำตื้น
ว่ายน้ำตื้นเร็วมาก daddy ห้ามเดินมานะ อันตราย หนูวีไม่กลัวเลยหนูวีเดินเฉยเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ หนูวีจะพามาเล่นสวนน้ำโรงแรมแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์พัทยานะคะ
อันนี้คือทักษะการว่ายน้ำตื้น
ว่ายน้ำตื้น
ของหนูวีนะคะ
อ่าเลื้อยเลยข้ามไป ข้ามไป โอ้โห อันนี้เป็นอะไรนะ แมงกะพรุนปะ นี่อันนี้แมงมุมยักษ์ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้ มันแรงมากเลยอะ หนูวีนี่ไง วู้ ยิงยิงจ้า ยิงได้ดีเลย เออโห โอ้โหโอ้โหโอ้โหท่าว่ายน้ำแบบใหม่นะคะ กระเด้งได้ด้วย กระเด้งดึงดึง เดี๋ยวเรากระเด้งดึงดึงสิ เออเออ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะขึ้นไปเล่นสไลเดอร์ เร็วมากลงมาแล้ว ว้าว เร็วมาก อืดแล้วจ้า อืดแล้ว อืดแล้ว หรือจะแรงทำไมน้ำมันแรงยังเลย ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปจุดชมวิวตรงนู้นนะคะ มันเป็นสะพานโค้งขึ้นไปตรงนู้น มองเห็นวิวทะเล มาก ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่สะพานจุดชมวิวของโรงแรมนะคะ ซึ่ง สวยมากๆ เห็นวิวทะเลเห็นหมดเลย หุยมันมีกระจก ทุกคนคะ มีกระจกค่ะ ว้าย เฮ้ยมามีกลัว ข้างล่างค่ะ ลองมองดูสิอุ้ยหนูวีไม่กลัวเหรอ
มันมันเป็นกระจกที่กั้นไว้
โอ้ อ๋อ
โอ้ยน่ากลัวลูก
ขาสั่นนะเนี่ย daddy ห้ามเดินมานะ อันตราย อุ้ย กลัวนะแต่ก็ยังเดินมา ดูสิ อันนี้ด้านอันนั้นจะเป็นเครื่องบินของเทอร์มินอลนะคะ นี่ นี่ก็จะเป็นทางเข้าเดอะเทอร์มินอลนะคะ ด้านล่าง หนูวีไม่กลัวเลยหนูวีเดินเฉยเลยค่ะ นำเป็นคนเดินนำหม่ามีด้วยซ้ำ
ก่อน
สำหรับวันนี้นะคะพวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย
โอ้คนนี้ยังเข้มแข็งขมักเขม้นกับการซ้อมว่ายต่อไปไม่มีหยุดยั้ง โอเค อนาคตต้องเป็นนักเดินบนน้ำทีมชาติอย่างแน่นอน บ๊ายบาย